สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรไก่ฝอย สมัยเด็กๆเจ๊หมูชอบทานมากเวอร์เลยเอาสูตรมาแจกไว้ทำขายแบบง่ายๆกันค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆก็คือดีมาก ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เราจะเริ่มจากตั้งหม้อ ตามด้วยน้ำเปล่า เปิดเตาใช้ไฟกลางค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นนำอกไก่มาต้ม วันนี้ใช้ สองกิโลกรัมนะคะทุกคน เราจะต้มให้อกไก่ของเราสุกดีเลยนะคะ เมื่ออกไก่สุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักให้หายร้อนค่ะ ระหว่างรอเรามาซอยหอมแดงกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะซอยให้มีความหนาเท่าๆกันนะ เวลาที่เรานำไปเจียวจะได้มีสีเท่าๆกันค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มาฉีกอกไก่กันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะฉีกให้เป็นฝอยๆเลยนะคะทุกคน ฉีกจนหมด สองกิโลแบบจุกๆไปเลยแม่ ไก่ฝอยเนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะทุกคน ทานก็ทานง่าย จากนั้นนำมาปรุงรสด้วยซอสปรุงรส แปด ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สิบ ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยก็พร้อมลงมือทำไก่ฝอยกันแล้วค่ะทุกคน ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลาง เรียบร้อยแล้วก็นำหอมแดงที่เราหั่นซอยไว้ลงไปเจียวค่ะ เตียนจะเจียวให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ ให้หอมแดงของเราเริ่มใสขึ้น จากนั้นตามด้วยอกไก่ที่เราปรุงรสเอาไว้ค่ะ นำลงไปเจียวรวมกับหอมแดงในกระทะได้เลยนะ เราจะเจียวไปเรื่อยๆจนไก่ของเราสุกดีเลยค่ะ สีของอกไก่จะเข้มขึ้น ทอดให้พอเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะทุกคน เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ จากนั้นก็ตักขึ้นมาใส่กระชอนไว้ค่ะ เพื่อกรองน้ำมันออก กดเอาน้ำมันออกให้ได้มากที่สุดเลยนะคะทุกคน จากนั้นนำมาแผ่ลงบนกระดาษอเนกประสงค์เพื่อซับน้ำมันส่วนที่เหลือค่ะ เราจะแผ่ให้เย็นตัวลง จากนั้นเดียนจะเพิ่มความกรุบกรอบด้วยหอมเจียวอีกค่ะ ของชอบเวอร์ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะทุกคน เมนูไก่ฝอย บ้านไหนจะปรุงรสเพิ่มแบบไหนก็อร่อยนัวไม่แพ้กันค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็เลิศ ทำใส่กล่องโปะบนข้าวเหนียว คิดถึงสมัยเด็กๆเลยอะค่ะ ลองจดสูตรนี้ไว้ทำตามกันดูนะคะทุกคน เดียนขอตัวไปทานก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ